สวัสดีครับเชียงนะครับ วันนี้นะครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วหม่าม้าเพิ่งซื้อนี่ลองกองมา เพิ่งซื้อลองกองมา ผมก็เลย คิดขึ้นได้อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆผมกินบ่อย ก็เลยอยากจะแนะนำวิธีการกินกินลองกองยังไงไม่ให้เหนียวมือนะครับ ก็พอดีผมเห็นหลายคนแกะลองกองกินแล้วเนี่ย มันเหนียวมือทุกที แต่ผมมีวิธีการกินลองกองยังไงไม่ให้เหนียวมือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คือถ้าเรามีแฟนเนี่ยเราก็ให้แฟนแกะกิน แต่พอดีเราไม่มีไง เราก็เลยต้องแกะกินเองนะครับ ก็ วิธีการนะครับง่ายๆ คือถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแกะลองกองเนี่ยเขาจะแกะจากจากส่วนบน คือถ้าคนรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเขาจะแกะจากข้างบนเนี่ย เวลาแกะข้างบนเนี่ยมันจะทำให้ยางข้างในเนี่ยครับ มันออกมา แล้วมันจะเหนียวมือ นะครับ คือยางมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วมันจะเหนียวมือ แต่วิธีการกินไม่ให้เหนียวมือก็คือ เราจะเห็นจุดด้านล่าง ตรงนี้ มันจะมีจุดด้านล่างนะครับ ใช่ จุดแกนกลางเนี่ย เราก็แค่ จิกมันเข้าไป แล้วก็แกะมันออกมา จิก แล้วก็แกะ แค่นี้แหละครับ เราก็จะกินลองกองโดยที่ไม่ติดยาง แล้วไม่เหนียวมือ นะครับ นี่ เรียบร้อย แกะลองกองง่ายๆ ไม่มียางออกมาเลย อ่า โอเค วันนี้รีวิวแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย